โอเคครับไปถึงเรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่อยากจะเอามาฝากเพื่อนๆก็คือเรื่องของ มลภาวะหรือมลพิษทางอากาศนะครับล่าสุดเนี่ยมันก็เริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมประเทศไทยก็เมื่อวัน2วันที่แล้วเนี่ยขึ้นไปถึง120ใช่ไหมมันก็หนักมากๆนะแล้วก็ช่วงนี้ก็ลดลงมานิดหน่อยนะ ถ้าผมดูแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเห็นมวลอากาศจากทาง ตอนเหนือนะที่จะไหลเข้ามาในประเทศไทยรวมไปถึงพวกฝุ่นต่างๆมันจะลงมาอีกนะครับก็ยังไงเดินทางออกไปไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากากนะครับแล้วก็เป็นหน้ากากแบบกันฝุ่นนะอย่าใช้หน้ากากอนามัยเพราะว่าหน้ากากอนามัยมันอาจจะไม่ได้ช่วยให้ลดฝุ่นอย่างที่เราเข้าใจนะครับก็ เลือกใช้อันที่มันแนบหน้าเยอะๆแล้วกันนะครับโอเคสำนักงานวิจัยมะเร็งระหว่างประเทศนะ IARC เนี่ยออก ของที่เป็นหน่วยงานย่อยขององค์การอนามัยโลกหรือ WHO เนี่ยออกมาเปิดเผยครับว่า เริ่มมีสัดส่วนของผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งปอดทั้งที่ไม่เคยสูบบุหรี่หรือว่าไม่เคย เขาเรียกว่า สูบ พวก เวฟหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็เอาไว้ง่ายรวมกันหมดเลยแล้วกันนะครับว่าที่ไม่เคยสูบบุหรี่เนี่ย มีปริมาณของโรคมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นทั้งที่ไม่เคยสูบบุหรี่ มันมีผลมาจาก มลพิษทางอากาศนั่นเองนะครับโดยคาดว่ามะเร็งในผู้ที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต มะเร็งที่ติดอันดับ 5 ของโลกก็คือ มีปริมาณของผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยข้อสังเกตของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากมะเร็งต่อมน้ำเหลืองครับคิดเป็นประมาณสัก 53-70% ของการเกิดมะเร็งปอดก็คือมันเริ่มจากน้ำเหลืองก่อนแล้วก็มาสู่การเป็นมะเร็งปอดในกลุ่มคนที่ไม่เคยสูบบุหรี่นะครับทั่วโลก มาดูกันจากข้อมูลนะครับในปี 2022 เนี่ยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยทั้งหมดมีประมาณสัก 15% หรือราวๆ 200,000 คนเกิดจากมลพิษทางอากาศนะเพราะว่าพออากาศที่เราสูดเข้าไปใช่ไหมมันก็เป็น PM 2.5 มันก็ไปล่องลอยอยู่ในเลือดนะมันก็เลยทำให้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยอักเสบนั่นเองนะนักวิจัยเนี่ยเชื่อว่าข้อมูลนี้บ่งชี้ว่าจำนวนผู้ป่วยมะเร็งปอดเนี่ยเชื่อมโยงกับมลพิษทางอากาศที่กำลังเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เอเชียตะวันออกนะรวมทั้งจีนด้วยนะครับ ในขณะที่อัตราการสูบบุหรี่ลดลงในหลายประเทศรวมทั้งในอังกฤษแล้วก็ในอเมริกาเองนะครับแล้วก็สัดส่วนของมะเร็งที่เกิดขึ้นจากคนที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยมันกลับ เพิ่มขึ้นนะ นั้นก็ต้องมองว่ามะเร็งปอดที่เกิดจากการที่ไม่สูบบุหรี่มันเพิ่มขึ้นมันก็เกิดขึ้น ชัดเจนครับจากมลภาวะอันเป็นพิษจากอากาศนะ จากสถิติพบว่ามะเร็งปอดเนี่ยเป็นสาเหตุหลักของการเกิด แล้วก็เสียชีวิตของมะเร็ง ของผู้ป่วยมะเร็งทั่วโลกนะครับ มีผู้ป่วยมะเร็งในปี 2022 นะอันนี้ 2022 ย้อนกลับไปประมาณสัก 5 ปีเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสัก 2.5 ล้านคนแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตามรายงานของ Cancer Research UK นะมีผู้ป่วย ไม่น้อยกว่า 10% นะที่สามารถรอดได้ ต้องบอกงี้ครับน้อยกว่า 10% สามารถรอดได้จาก การเป็นมะเร็งนะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างหนักนะครับโดยผู้ทำวิจัยมองว่าสัดส่วนของผู้ป่วยโรคมะเร็งจากมลภาวะทางอากาศเนี่ย มลพิษทางอากาศเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหากประเทศต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ตระหนักรู้แล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการแก้ปัญหานี้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเผาใช่ไหมแล้วก็การทำเกษตรเนี่ยจริงๆก็มีการ พูดกันค่อนข้างเยอะว่าแล้วก็ให้ความรู้กันค่อนข้างเยอะแล้วแหละว่าการเผาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะไม่ว่าจะเป็นเผาทางการเกษตรหรือว่าการใช้ เครื่องจักรต่างๆแล้วก็เผาออกมานะถ้าไม่ทำการบำบัดเนี่ยมันก็จะทำให้มลพิษในอากาศเนี่ยมันสูงมากขึ้นก็ยังมีการถกเถียงกันระหว่าง เครื่องยนต์สันดาปเครื่องยนต์ ที่ใช้น้ำมันนะครับกับรถไฟฟ้าว่าอะไรดีกว่ากันจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใดเรื่องหนึ่งครับมันสัมพันธ์กันทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถเรื่องของการขนส่งที่ใช้น้ำมันดีเซลนะครับรวมไปถึงเรื่องของการเผาด้วยนะครับก็คืออะไรที่มันเผาเนี่ยควรจะต้องลดไม่งั้นถ้าไม่ลดเนี่ย จะลำบากมากขึ้นเรื่อยๆถ้าไม่จริงจังเรื่องนี้นะครับสุขภาพก็จะ ย่ำแย่กันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อันตรายจากโรคมะเร็งต่างๆเหล่านี้ก็จะถามหามากขึ้นเรื่อยๆนะยังไงก็ระมัดระวังแล้วกันช่วงนี้ถ้าเกิดว่า สามารถป้องกันอะไรได้ก็ป้องกันไว้หน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้ แก้ที่หลังมันไม่สามารถจะแก้ไขได้นะเราป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับก็เป็นห่วงสุขภาพเพื่อนๆทุกคนนะครับใครที่แวะเวียนเข้ามาฟังก็ช่วยกันครับแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับโอเค